นี่อะไรอ่ะ
ผักชี
ที่บ้านมึงเรียกผักชีแล้วเหรอเขาเรียกกุนช่ายไม่ทำแล้วกลับบ้านแล้ว
เป็นเชฟนี่ภาษาอังกฤษได้ไหม
ได้พูดมา
เหรอสีเหลือง
พระ เล่นมาเถอะกูไม่เล่นกับมึงหรอก
มะม่วง
เขียวเสวย
พนมรุ้งภูมิใจเสนอ คุณซื้อเชฟทำป่วนกันให้สุดแล้วไปหยุดที่ความอร่อย
สวัสดีครับผมพล่ากุ้งครับคุณผู้ชมครับผมผมงงครับคุณผู้ชมอยู่ๆผมก็มายืนอยู่ตรงนี้ที่นี่คือตลาดบางใหญ่ครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ขนาดไหนเขาดังขนาดที่ว่ามีเพลงเป็นของตัวเองเคยฟังกันทั่วประเทศอยู่แล้วบางและใหญ่บางและใหญ่บางและใหญ่มีอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญทุยจะบ้าแล้วนั่นบางละจันนะครับผมวันนี้ผมมาถ่ายรายการคุณผู้ชมพนมรุ้งคุณซื้อเชฟทำครับป่วนกันให้สุดแล้วไปหยุดที่ความอร่อยครับผม ชื่อรายการก็บอกอยู่แล้วคุณซื้อเชฟทำดาราที่มาร่วมรายการต้องไปซื้อของแล้วมาให้เชฟทำซึ่งเชฟผมก็ยังไม่เจอหน้าเจอตาว่าเป็นใคร แล้วเมนูที่ผมจะต้องไปซื้อมันคือเมนูอะไรผมยังไม่รู้เลยเนี่ยแต่ตอนนี้ ตลาดอยู่ข้างหลังแล้วไปเราไปเดินเก็บค่าแผงกันก่อนดีกว่าตามผมมา แม่มาป้ายแรกก็เจอของดีเลย <laughs> โอ้โห คุณแม่ขายไงอะกระท่อมอะถุงละสี่สิบอะถุงละสี่สิบเนี่ยทีมงานเข็ดฟันกันใหญ่ <laughs> สายเปรี้ยวปากอ๋อนี่เหรอนี่เหรอนี่กระท่อมเหรอไม่ใช่ป่าวะอ๋อนี่ใบพลูผมบอกเลยความรู้เรื่องอาหารของผม โง่ที่สุด ไข่ดาวยังไม่ไข่เจียวยังมีปัญหาอยู่เลยนะครับผมอ่ะตามมาตามมา อะไรอ่ะ
ถุงผ้าในการซื้อ
อ๋อข้างในมีภารกิจเหรอจริงปะเนี่ยโอ้ยเอาว่ะมีซองเว้ย ภารกิจที่ผมจะได้ <laughs> เอาอะไรมาให้กูซื้อเนี่ย โจ๊กหมูไข่เยี่ยวม้าโจ๊กหมูไข่เยี่ยวม้าเครื่องใน โจ๊กหมูไข่เยี่ยวม้าเครื่องในเหรอผมต้องไปซื้อวัตถุดิบถูกไหมให้เชฟมาทำใช่ไหม อ่ะคิดตรงนี้เลยโจ๊กหมูแน่นอนต้องมีต้องมีโจ๊กก็คือข้าว ข้าวดิต้องมีข้าวหมูไข่เยี่ยวม้าอ่ะไข่ม้าอย่างเดียวเครื่องในเฮ้ยไม่ยากนี่ทีมงานเอาอะไรมา ดูถูกเหรอ โจ๊กก็ต้องใส่อะไรใส่ขิงใส่เอ่อไอ้อะไรวะกระเทียมนี่ไงได้แล้วกระเทียมโอ้โห นี่เลยเฮ้ยพอดีเป๊ะ ผมซื้อเลยใช่ไหม โอ้ตายแล้ว โจ๊กหมูโจ๊กหมูใส่อะไรวะ ห้ามถามแม่ค้าด้วยใช่ไหม
พวกเครื่องปรุงรสไม่ต้องซื้อนะครับ เชฟเตรียมมาให้หมดแล้วครับ
ห้ามพูดเมนูด้วยผักชีเอากำหนึ่ง
เอากำหนึ่ง
ขิงขิงทั้งแง่งเดียวคุณแม่ขายไหม แค่นี้ก็น่าจะพอป่ะวะพอละทีมงานเคลียร์ตังค์ไข่ไข่ เฮียครับมีไข่เยอะมาไหมครับ ไหนฮะ นี่อันนี้เหรอไข่เยี่ยวม้าเหรอสองใบพอสองใบพอ ทีมงานเคลียร์ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 มีกระเทียมไหมจ๊ะ
กระเทียมไม่มีจ้ะร้านขายผัก
ร้านขายผักไม่มีกระเทียมเฮ้ยผมถามผิดเหรอเนี่ยเอากระเทียมไม่ใช่ผักเหรอ
เขาไม่ให้ขาย
เอาเหรอเอาเพิ่งรู้มีพริกไหมน้อง
พริกมีจ้ะพริกอะไรคะ
พริกอะไรพริกพริกป่น
พริกป่นไม่มีค่ะ
พริก
พี่ต้องเอาไปป่นเอง
เออเอาพริกที่ป่นเองอะพริกพริกอะไรอะ เอานั่นแหละอันนั้นเอามามามานั่นแหละ
อะไรให้ทาย
พริกอะไรให้ทายอ่าพริกล็อกพริกแดงพริกชี้ฟ้าพริกอะไรฮะ
พริกอะไรก็เอาไปพริกอะไรก็เอาไปเถอะ
เออขอบคุณมากน้อง ไม่รู้พี่รำคาญน้องน้องรำคาญพี่เออร้านนี้แม่ค้าแม่ค้าอารมณ์ดีชอบชอบ เดี๋ยวนะอะไรอีกวะโจ๊กหมูไข่เยี่ยวม้าโจ๊กหมูไข่เยี่ยวม้าเครื่องในตอนนี้เราขาดหมูเครื่องในโจ๊กก็คือข้าว หมูเครื่องในไปเครื่องในก่อนหมูเครื่องในก่อน เอ มะนาวก็ต้องใช้นี่ว่าก็ต้องเปรี้ยวๆไงน้ำส้มมาน้ำส้มก็ต้องมะนาวว่าน้ำส้มแท้ เอองั้นผมเอาลูกเล็กก็พอเพราะเรากินแค่ไม่กี่คนลูกเดียวขายไหม อุ้ยขายด้วย <laughs> อ่ะคุณแม่งั้นผมซื้อลูกเดียวแต่ขอลูกใหญ่ขอบคุณครับทีมงานเคลียร์เงิน เฮ้ยกระเทียมนี่หว่า กระเทียมเจียว มีกระเทียมเจียวอยู่แล้วหอมเจียวกับกระเทียมเจียวอ่ะโอเคคุณแม่ผมเอาสองอัน ทีมงานเคลียร์ โอ้โห เฮียหมูสับมีไหม เอ้าหมูบดกับหมูสับไม่เหมือนกันเหรอไม่เป็นไรเรามาหาหมูสับเจอกันนะครับเฮีย เฮีย <laughs> มันเหมือนกันอยู่แล้วเฮียงั้นเอาครึ่งโลพอโอเค ทีมงานเคลียร์ตังค์ได้แล้วนะหมูหมูสับนะหมูสับเฮ้ยเออเครื่องในขายไงเฮียเครื่องในเอาตับไส้กระเพาะหัวใจอ่ะเอาแค่นั้นนะ ขอบคุณครับเครื่องใน ไข่ได้แล้วอะไรอีกวะเดี๋ยวก่อนนะ มันต้องมีอะไรต้มต้มมันต้องใส่อะไรเปล่าวะโจ๊กเดี๋ยวก่อนนะ เห็นเขาใส่ใบตองแถวบ้านมีเขาพันใบตองใส่ในหม้อแล้วมันหอมเออใบเตยทุย ขอบคุณตากล้องใบเตยใบเตย <laughs> ถึงว่าทีมงานทำหน้าเลิ่กลั่กเลยบอกใบตอง มีใบเตยขายไหมครับโอ้ยกำละสิบบาทคุณผู้ชมทีมงานเคลียร์ ขาดข้าวไงข้าวคุณพี่ข้าวถุงหนึ่ง อ่าโอเค เออ อืม หิ้วได้ไงเนี่ยหนักขนาดนี้หยอกหยอกหยอกขอบคุณครับผมถามว่าของคิดว่าของครบไหมบอกตรงนี้เลยว่า นี่กูซื้ออะไรมาเนี่ยมันใช่ไหมวะถามว่ามั่นใจไหมก็ บอกเลยหมดหน้าที่กูละเชฟถึงคราวซวยเชฟแล้วล่ะ <laughs> ช่วยรังสรรค์ออกมาให้ดูดีด้วยตรงนี้บอกเลยสุดความสามารถแล้ว สวัสดีครับเชฟ
สวัสดีจ้าคุณกุ้งผ้า
พล่ากุ้ง
อ๋อขอดูหน่อย
เชฟเราเราก็ใหม่ด้วยกันทั้งคู่เดี๋ยวผมหยิบเอามาให้
โอ้ยตื่นเต้นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหยิบมาให้คือ
เห็นอะไรแดงๆได้เจอคนเล็บแดงๆปากแดงแกงแดงๆที่ในเมืองหลวง
เดี๋ยวนะ ปากแดงนะ เออโปรดิวเซอร์เอาใครมาร่วมรายการกับผมเนี่ยอยู่ๆจะร้องเพลงก็ร้อง
ฉันอยากเป็นนักร้องอ่ะ
เดี๋ยวนะเนื่องจากว่าอันนี้เป็นเทปแรกเชฟก็ไม่รู้เรื่องถูกไหมผมก็ไม่รู้เรื่อง
ใช่ อืม
คนไม่รู้เรื่องมาเจอกัน
ใช่แล้วมันจะรู้เรื่องไหมเนี่ยวันนี้
แต่เชฟต้องทำสิ่งที่ผมเอามาใช่ไหมกติกาเขาบอกงั้นนะ
ใช่
ผมบอกเมนูเชฟไม่ได้
อืม
โอเคอ่ะ
อุ้ยใจเต้นตุกๆเหมือนโดนจีบใหม่ๆเลยไม่รู้
อ่ะอันนี้ อันนี้คือ
กะเพรา
ใบเตย
อันนี้ไม่ใช่ใบเตยหอมใบเตยหอมต้องสั้นๆใบเตยใบ
อันนี้ใบเตยอะไร
อันนี้ใบเตยเกษตร
คนละอย่างเหรอ
อืม
จริงปะเนี่ยอันนี้ใบเตยเกษตรเหรอ
จริงสิ ใช่
ใส่อาหารได้ไหม
ซื้อมาแล้วก็ต้องได้ดิ แต่มันก็ได้เหมือนกันแต่มันไม่ค่อยหอม
ไม่ไม่แต่ ปกติเขาใส่กันไหมอันเนี้ย
มันมีบางเมนูที่ใส่แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมีเมนูไหนหรอกใส่ใบเตยอะบ้าเปล่าเนี่ยบ้าเปล่าเนี่ยให้อะ
นี่
โอ้โห ไอ้อย่างวะรู้แล้วคืออะไร
กระเทียมเจียว
หมู เก่งนะเนี่ยซื้อซื้อซื้อสีนี้มาเก่งนะ
อ่ะทำไมอ่ะ
มันสีมันพอดีเหลืองทอง
อ๋อเหรอ
อุ้ยหอมเจียว
อ่าต่อด้วย
อันนี้อะไรอ่ะ
ผักบาปกรรม
อะไรเหรอ
ผักชี
ฮะ
เขาบวชอยู่ไงเขาแบบ
นี่บ้านมึงเรียกผักชีแล้วเหรอ
เอาเรื่องอะไรอ่ะ
โอ้ยกูไปบวชแล้วเขาเรียกอะไรเขาเรียกกุนช่ายบ้านมึงเรียกอะไรผักชีไม่ใช่อย่างนี้
จริงปะเนี่ย
กูไม่ทำแล้วกลับบ้านแล้ว
ทีมงานก็เงียบกันทั้งกองไม่บอกกูสักคน
เออแม่ เอ๊ะแล้วกูจะทำเป็นเมนูอะไรวะเนี่ยกูเริ่มงงแล้ว
สุดยอด ต่อด้วยอันนี้
มะเขือมั้ง
มะนาว ถ้าเนี่ยมะเขือฉันปาหัวแกแน่เชฟ
เออ
อันนี้มะนาวเลือกลูกใหญ่สุดในร้านคุณแม่บอกว่าอันนี้แพงสุด
เล็กหรือใหญ่ไม่สำคัญมันต้องดูที่เปลือกมะนาวนี่อันนี้เปลือกบางน้ำเยอะรู้เลยเอาหยิบมัน
ทำไมอ่ะดูที่ปะทำไมอ่ะ ก็ดีน้ำเยอะก็คือดีป่ะ
ดีดี
อ่ะอันนี้พริกอะไร
จินดาแดง
มันไม่ใช่พริกทั่วไปเหรอ
ไม่ใช่ซื้ออะไรมาเนี่ยแต่มันจะรวมเป็นเมนูอะไรวะเนี่ยงงไปหมดละ
ก็พริกไงก็พริกก็ต้องมีพริกดิ
โอ้ยโอ้ยรู้ว่า ยำใหญ่แน่เลย
ผมพูดเลยนะ
เออ
ว่าบ้านผมอะรวยมากบ้านผมมีรถแปดคันมีพื้นที่แบบสิบสามเอเคอร์มีบ้านอยู่ทุกจังหวัดเลยนี่
ขนาดไหน อ่า อ๋อ เขาเรียกอะไรมึงพูดนะทั้งหมดน่ะ
ขิงขิงขิง
อ๋อถูกต้อง
ขิงตัวเองอยู่ขิง
อ๋อขิงตัวเองอยู่ แหมมันไส้ว่ะ นี่
ทำไม
ซื้อมาใหม่เนี่ยมันแตกยอดมันจะขึ้นใหม่แล้วเนี่ย
ทำไมมีอะไร อย่างนี้ไม่ได้เหรอไม่ดีเหรอ
มันก็ได้มันแตกแก่แล้วอ๋อไม่เอาแก่พูดไม่ได้
อ่ะขิงนะขิงนะขิงนะ
ขิง
ต่อมานี่
อะไรของมึงเนี่ย
เชฟถึงกับพูดอวยพรว่าอะไรของมึงเนี่ยอันนี้คือไข่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ๆมาฮี้ใส่หน้าคืออะไร นี่คือไข่เยี่ยวม้า
จ้าเอามันไงม้าไง
อ่า ม้าไงไข่เยี่ยวม้าก็ฮี้ไงเออ
เออ
อันนี้ป่ะ
อ๋อค่ะรู้แล้วก็ข้ารู้แล้ว
จริงปะเนี่ย
เออ
จริงปะเนี่ยอันนี้โหดเลยอันนี้โหดเลยอ่ะเอา นี่
เอาไปเลยทั้งใจ
มีดวงใจหนึ่งโอ้โหเพลงคลาสสิก
หนึ่งดูเอาให้เอาไปเลยทั้งใจไง
โอ้โหนี่หัวใจตับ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 
ตับตับตับ
ตับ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 
ตับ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 อยากกินตับเด็ด โอ้ยงู
ไส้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 
ไปตุ๋นให้หน่อยเลยไป
มันไม่มีเพลงไส้
ไม่มีเออ
เออไม่มีเพลงไส้กระเพาะกระเพาะกระเพาะ
ได้กระเพาะ มันก็มั่ว
อ่ะมีนี่ด้วยอ่ะลืมไปนี่ นะฮะพนมรุ้งกูเม่ครับผม
เห็นข้าวนี้รู้เลยว่าต้องเมนูอะไรเพราะว่าข้าวตัวเนี้ย
จริงปะเนี่ย
มันเป็นข้าวใหม่ต้นฤดูอันนี้มันเหมาะกับการทำข้าวต้มกับโจ๊ก
เท่าที่ดูส่วนวัตถุดิบอะคิดว่ามันเป็นเมนูอะไร
ข้าวต้มเครื่องใน หมูรวมมิตรอยากมีไข่เยี่ยวม้ามาด้วย เอาเลยนะทำเลยนะกินให้ได้นะโอเคเลย
ทำเลย ทำเลย ไม่เชฟต้องทำอร่อยดิ
โอ้รับรองระดับเชฟแล้วโอ้ไม่ต้องห่วง อ้าวเดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่าแต่ก่อนก่อนที่จะลงมือทำเราต้องรู้จักวัตถุดิบก่อนว่าวัตถุดิบหลักคืออะไรส่วนผสมคืออะไรเครื่องปรุงมีอะไรบ้าง
ครับผม ชอบตรงนี้วิชาการ
เอาเลยเริ่มจากวัตถุดิบหลักเลยคือข้าวหอมมะลิร้อยเปอร์เซ็นต์ต้นฤดูหอมนวล
ไม่ต้องร้อง
ชวนคนเอาไม่ต้องร้องใช่ไหมอันนี้
มีข้าวหอมมะลิ
พระเอกของเราตัวนี้
อ่าแล้วไงต่อ
แล้วก็มีส่วนผสมวันนี้เราต้องการที่จะต้มข้าวต้มเครื่องในหมูใช่ไหมอ่ามันก็มีนี่เลยหัวใจ
สุดยอด อ๋อหัวใจ
ตับหมูสับกระเพาะไส้
ตับ หมูสับกระเพาะไส้
ที่เองซื้อมาเมื่อกี้เนี่ย
ครับผม
เออแล้วจากนี้อันนี้ส่วนผสม
อ่า
ก็ ขิงพริกจินดาแดงอันนี้ทำน้ำส้มเดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงกันดีกว่าว่า
ดูเครื่องปรุงครับ
ข้าวต้มจะอร่อยต้องใส่อะไรบ้างเครื่องปรุงพื้นฐานอันดับแรกเลยต้องมีเกลือน้ำซุปเนี่ยเกลือจากแม่กลองบ้านฉัน
เกลือจากแม่กอง
ซีอิ๊วขาวพริกไทยซึ่งทุกบ้านต้องมีอยู่แล้วจริงๆแล้วอ่ะมันต้องมีกระเทียมด้วยกระเทียมสดรากผักชีอะไรอย่างเงี้ยเวลาทำน้ำซุป
ซีอิ๊วขาว ผมลืมซื้อมา
แต่วันนี้เองมีไอ้นี่มาให้ข้า
ครับผม
ข้าก็จะทำน้ำซุปใส่ใบเตยทำเลยนะ
อ่าขอให้เป็นสุขเป็นสุขนะขอให้ได้บุญกุศล
ตัวใครตัวมันนะ น้ำเริ่มสุกแล้วนี่เป็นตากบแล้วมาดู
ตากบคืออะไร
นี่เขาจะดูว่าน้ำสุกหรือยังเราดูนี่อันนี้มันเป็นตากบเห็นไหม
อ่า
อบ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 อยู่ในนี้แล้วเนี่ยไอเนี่ยเขาเรียกตากบ
อ๋อ ถ้ามีไอ้ตากบหรือวงกลมข้างใต้ใช่ไหม
อ่าเป็นฟองอากาศ
นั่นคือใกล้สุกแล้วไง
ใส่เกลือลงสิคะคุณลูกจากนั้น เราบอกแล้วเรามีใบเตยใช่ไหม
มีใบเตยครับผม
วันนี้เราจะทำน้ำซุปใบเตยด้วย
สั้นเสมอหู
เพิ่มความหอมไปอีกไหนๆเองซื้อมาแล้วข้าทำให้เป็นประโยชน์
ทำยังไง
นี่ ล้างเรียบร้อยแล้วอ่ะ
นี่ ม้วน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 
ม้วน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  อันนี้มันจะเพิ่มความหอมให้กับน้ำซุปด้วยแล้วก็
นี่ อ๋อ
ดับคาวด้วยอ้าวเอ็งใส่หมูใส่เครื่องในมานี่ ใส่ลงไป
อ๋อคืออย่างนี้อย่างนี้เหรอ
นั่นไงใส่หัวใจลงไป
ทั้งอันเลยเหรอ
ใส่เป็นหมดนั่นแหละต้มเป็นน้ำซุปไง
จริงเหรอ
ยกมาสิลูก อืมอ้าว
เออใส่เข้าไปใช่เออใส่เข้าไปอย่างนั้นแหละถูกต้อง
เออใส่เข้าไป แหมเข้าใจนะอุ่นหอมว่ะค่อยใส่ลงไป
ตับใส่เข้าไป
ตับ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 
อ่าใส่เข้าไป
อันนี้คือเทคนิคนะ
อ่า
ตอนที่เราใส่เราต้องเปิดไฟแรงก่อนเพื่อไล่ฟองมันพอฟองมันหมดเดี๋ยวน้ำมันจะใส่แล้วเราค่อยเบาแก๊ส
อ๋อโอ้
เราจะไล่ฟองมันอย่างนี้นะ
ไปชิวเฮ้ยไปเฮ้ยไป
เออไปเลยไปไหนก็มึงอะไรไปไหนก็ไป <laughs> เออ
อ๋อไล่ไล่ฟองไม่ได้ไล่เขา
จากนั้นพอฟองมันมาเยอะๆอย่างนี้เนี่ยเนี่ยเห็นไหมฟองมันกอง
ยังไงฮะ อ่ะฟองเยอะแล้ว
แล้วเราก็เบาแก๊ส
เบาแก๊ส
อ่าตอนนี้เราก็ตักเนี่ยเห็นไหม
อืมตักออก
ถ้าเราไม่เปิดไฟแรงน้ำมันจะไม่ใส
อ๋อในฐานะเป็นเชฟได้ข่าวว่าโอ้โหนี่แฟนนี่ยังกับนักกีฬาโอลิมปิกไม่ได้แข็งแรงนะสี่ปีครั้ง
เพราะว่า พูดอย่างนี้เดี๋ยวก็มีเรื่องกับมึงดีกว่าวะอ่าละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วตักเมื่อไหร่หมดเนี่ยก็เห็นมันเดือดก็ขึ้นมาใหม่
เดี๋ยวมันก็น้อยลงไปเองอะเพราะว่า
อ๋อมันจะน้อยลงไปเอง
มันเกิดจากเลือดแล้วก็สิ่งต่างๆที่มันอยู่ในหัวใจเราอะ
มันจะไม่อร่อยใช่ไหมถ้ามีฟอง
เออเดี๋ยวมันคาวเดี๋ยวมันคาว
อ๋อมันคาวโอเคมันคาว
เออนี่แหละคือเทคนิคดีๆ
เทคนิคนะเทคนิคนะถ้ามีฟองเยอะๆแล้วทำเลยไม่สนใจเนี่ยมันจะคาวใช่ไหม
คาวแล้วขุ่นด้วย
อ๋อคาวแล้วคุณ
อืม นี่นะแล้วก็เบาอย่างนี้นะ
อ่าเบาเบา
ตุ๋นมันไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักลูกอ่ะ
อ่า
เราก็มาหันมาทำอย่างอื่นหยิบอันนี้มาก่อนซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวนะฮะ
นี่อ่ะหนูใส่ลงไปนี่นะ
อันนี้บอกก่อนคุณผู้ชมคือมันเป็นเรื่องของรสมือนะเนี่ยเห็นป่ะใส่สองช้อนเนี่ยดูแบบดูเค็มเนี่ยแต่พอรสชาติออกมาโอ้โหเค็มชิบหาย
อย่างนี้ ชิวๆเออ เค็ม เออ อ้าวมา
หยอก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 
กาวกาวไว้นี่
ขิงขิง
อ้าว โอ้ย เอามีดอะไรมาปอกวะนั่นน่ะ
ปอกได้ เป็นเชฟนี่ภาษาอังกฤษได้ไหม
พอได้พูดมา
เหรอสีเหลือง
พระ เล่นมาเถอะกูไม่เล่นกับมึงหรอก
มะม่วง
เขียวเสวย
มือสั่นอ่ะปอกโอ้เชฟปอกไวมากนะ
อ้าวหนูไปเอานี่ใบเตยขึ้นอันนี้เราก็ตุ๋นไปประมาณสี่สิบนาที
ยังไง
เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกครบสี่สิบนาทีแล้วเราก็ใส่หมูสับลงไปเร็วไปใส่หมู
ไฟนี่ต้องแรงตลอดเลยป่ะ
ไม่ไม่อันนี้เบาไปแล้วเอาเรื่องมัน
อ๋อไฟเบานะไฟเบานะ
อ้าวหุ่นอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้แม่รู้เลย
ทำไม
ใจไม่ดี
จะให้ทำอะไร
เองต้องซอยเก่งแน่ๆเองซอยขิงเออเร็วๆ
ต้องซอยเหรอ ซอยอย่างนี้เหรอ
<laughs> เออยายเอาท่าไหนก็เอาเถอะวะ เฮ้ย อันนี้เขาเรียกซอยเลยเนี่ยเขาเรียกอันนี้เขาเรียกสับ
ทำไมอ่ะ อ๋อสับเหรอ
เออเอามัน
ไหนในซอยดูหน่อยซอยดูซอยไงวิธีการซอยนะคุณผู้ชม
เนี่ยใช้กูเอ๊ะใช้กูอีกแล้ว
วิธีการซอยซอยไง
รู้หรอกมึงหลอกใช้กูนี่
อ๋อต้องต้องละเอียดต้องละเอียดอย่างนี้
ซอยกับสับกับหั่นไม่เหมือนกันนะต้องยิกยิกยิกโอ้ยข้าวต้มจะอร่อยก็วันนี้แล้ววะ
อ๋อ
น้ำส้มมีมาไหม
น้ำส้มน้ำส้มเฮ้ยผมซื้อมะนาวมาผมซื้อมะนาวมาอ่าผมซื้อมะนาวมา
โอเคน่ารักที่สุดหาถ้วยเล็กมานั่นแต่โอ้โหนี่ไงแม่บอกแล้วว่ามะนาวหนูต้องบางอย่างนี้เลย
อ่ะใช้ละ
นี่โอ้โห เป็นพ่อครัวที่ช่วยมากเลย อ่ะบีบนะบีบดีๆแล้วเหม็นฉิวเด้อ
อุ้ยน้ำเยอะมากอุ้ยน้ำเยอะมากจริงดูดิ น้ำเยอะจริงโหมะนาวมะนาวร้านคุณแม่เขาดีว่ะนี่ซื้อของดีสุดเลยนะหูน้ำเยอะจริงคุณผู้ชม
ทำเมนูเดียวเหมือนสิบล้อฟั่ม
ทำไมอ่ะ
เละเทะไปหมด
อืม
เสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำส้มใส่ลงไปโอ้เม็ดเดียวน้อยไปเออ
ใส่เลยเหรอ
จากนั้นน้ำซุปเสร็จแล้วส่วนผสมเสร็จแล้ว
เออ
เป็นเรื่องของข้าวแล้วข้าวต้องสำคัญปกติแล้วเราต้มข้าวเราจะใส่ข้าวเหนียวลงไปแต่ข้าวพนมรุ้งกูเม่ตัวนี้มันเป็นหอมใหม่
หอมใหม่
หอมใหม่เลยหอมใหม่ตัวนี้หนูไม่ต้องใส่ข้าวเหนียวนะหนูใส่ไปน้ำซุปที่เราต้มเมื่อกี้นี้แล้วเคี่ยวกับข้าวไปสักพักหนึ่งพักเดียวพักไม่ใหญ่เลยนะแล้วเดี๋ยวหนูใส่ส่วนผสมอย่างอื่นเป็นข้าวต้มที่อร่อยมากเดี๋ยวเรามาต้มข้าวต้มสูตรแม่ตุ๊กตากันเลยจ้า
ยังไงฮะต้องต้มสูตรแม่ตุ๊กตา
หนีบหัวใจขึ้นมาเออ
หัวใจอยู่ไหนวะ
ใส่มาในนี้ มาสอนว้าย
เฮ้ย แล้วเอ้ย
ขนาดเอ้ย อะไรวะ
มันลื่น
เองไม่มีเทคนิคเองข้ารู้
อ่ะดูดูดูอ่ะอ่ะยังไง
เองอ้าอย่างเดียวเองไม่ค่อยได้หนีบนี่
อ่ะขอชมขอชมหน่อยยังไง
หัวใจผมว่างจะมีว่ามึงหลอกใช้กูอีกแล้วเนี่ย
อ้าวง่ายๆเล ยง่ายๆเลย ที่กูทำนี่ดูโง่ไปเลย
เอาเร็วมาหั่น
หั่นไม่เป็นเลยเนี่ยพูดเลย
หั่นกระเพาะ หั่นบางๆอย่างนี้
หั่นบางๆเหรอ
เออตะแคงตะแคง จากนั้นเดี๋ยวเรามาทำข้าวข้าวกับน้ำซุปทำข้าวต้ม
ว่าแต่ข้าวเขานุ่มจริง
เนาะ
แค่จับก็รู้เรื่องเลยว่านุ่มจริง
หอมหอมพูดพูดเรื่องจริงนะไม่ได้อวยนะ
เออ
หอมจริง
โหน่ากินเลย
เราก็คนคนข้าวเนี่ย ให้เข้ากับน้ำซุปมันละมุนมากเลยหอมหอม หอมจริงนะ
อ๋อใช่ใช่
ทำอะไรของมึงวะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
นี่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 ดู
ใช่ใช่ ยังไง
นี่นี่นี่มันเริ่มละมุนแล้ว
หมายความว่าข้าวที่ลงไปเนี่ยมันเริ่มอิ่มน้ำใช่ไหม
อืมเราเดือดไม่มีฝาไหม ว้าย
หาอะไรหาอะไรหาอะไร
ตกกระจายหมด
หาอะไรหาอะไร
ข้าว
อ๋อฝาฝาอยู่นี่ฝาอยู่นี่
อืม อุ้ยเดี๋ยวคนแก่หัวใจวาย
ชอบท่าช็อต
นี่แอนแอนสวยงามตามท้องเรื่อง ปิดไฟ ตักแล้วนะ
ตักเลยเฮ้ย
โอ้ย
สุดๆ
ไม่ธรรมดาใส่ที่เนี่ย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 ใส่อยากใส่อะไร
อะไรอ่ะ อ๋อ
ขิงไอหัดทำบ้างสิ
อ่า
เออ
ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
เอาได้แปลกดีนะอย่างเงี้ยเอาไง
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกสิด่าด่าสิด่าด่าไม่เอาสิเออไม่เคยรู้
โอ้ โอ้ยปอกปอก เวลากระเทาะกระเทาะทั้งที่มันบุบอ่ะรู้ไหมอากาศมันเข้าไปแล้วมันจะออกง่าย
อ๋ออ๋ออย่างนี้นี่เอง
อืม มันก็จะปอกง่ายเห็นไหม
เฮ้ยเพิ่งเคยอันนี้เพิ่งเคยรู้เทคนิคเลย
เอาเสร็จแล้วโรยพริกไทยสิ
โรยพริกไทย
โอ้แต่แต่แต่พอแล้วค่ะเดี๋ยวเขาเป็นผัดกะเพรากันพอดี
อืม
จะเอาไข่ใส่ลงไปก็ได้หรือกินต่างหากก็ได้
อ๋อโอเคนี่ก็คือเสร็จแล้วเหรออ่ะงั้นวางสวยๆนะวางสวยๆก่อนผมจะถามเชฟก่อนว่าที่เชฟทำอ่ะเชฟเรียกมันว่าเมนูอะไร
เสร็จแล้ว ข้าวต้มเครื่องในหมูไข่เยี่ยวม้าจ้า
อ๋อ และภารกิจที่ผมได้รับจากทีมงานนะครับคือ
คือ คือ
เฉลยคือ
โอเคจ้ะ
โจ๊กเครื่องในหมูไข่เยี่ยวม้าครับ
อ้าย
เอางี้ดีกว่า ขอชิมหน่อยว่าฝีมือเชฟตุ๊กตาจากวัตถุดิบที่เชฟไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยมันจะได้ไหม
อ่ะลองเลย
อ่ะ
โอ้ยมันเหมือนข้าวต้มงานวัดไงไม่รู้
มา กินดีมากคุณผู้ชม
อ้าว อร่อย คุณไข่เยี่ยวม้านะ
โอ้โหคุณผู้ชม
อืมข้าวก็ดีจริงๆนะ
อันนี้ อันนี้เครื่องไม่ครบนะอันดับแรกเลยนะของผมนะคือ
อืม
ข้าวความหอมนี่มาก่อนเลย ความหอมความนุ่มความเป็นเม็ดนะฮะมาก่อนเพื่อนเลย
ใช่ มันละมุนอ่ะมันมียางข้าวแล้วมันเป็นข้าวใหม่ไง
อืม อืม
มันข้าวหอมพอกินเข้าไปเนี่ยสัมผัสแรกที่แม่สัมผัสได้คือ
อืม
ความละมุนของข้าวอันนี้พูดจริงๆไม่ได้มาอวยนะพูดจริงๆน้ำซุปอะรสชาติกลมกล่อมจริงๆขนาดซื้อไม่ครบไหมเนี่ยเนาะข้าวเขาละมุนเนาะ
อืม โอ้ยดี บอกเลยอาหารเนี่ยแมทจริงๆแต่สำหรับเชฟนะแมทสุดท้ายแล้วนะที่ผมจะมาเจอด้วย อะไรร้องเพลงสามสี่เพลง คือต้องบอกฮะว่าคุณผู้ชมครับ ดาราคนไหนที่จะมาต่อรายการนี้นะฮะทำการบ้านมานิดหนึ่งนะครับผมมีความรู้เรื่องอาหารมาพอดีนะฮะนี่ขนาดผมไม่มีนะแต่ว่าต้องยอมรับว่าเชฟตุ๊กตาเขาสุดยอดจริงนะคุณแม่ทำได้แบบสมบูรณ์แบบมากอร่อยจริงๆ
อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเลยจ้าเพราะข้าวพนมรุ้งเชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจจ้าบ๊ายบายเจอกันเทปหน้าจ้า
ข้าวพนมรุ้งเชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ